ได้กดอัด ผมขอโทษ อันนี้ผมตายแล้ว เฮ้ย ผมชนะได้แน่นอน ทุกคน
เลือกเอาว่าจะหยุดการต่อสู้หรือหยุดหายใจ
เชื่อมือผม ผมมาตัวตึง เพื่อนผมที่เป็นรุ่นพี่อ่ะเขาบอกว่า ผมมันกระจอกจริงๆผมไม่ใช่กระจอก เว้ย มาดิครับ สวัสดีครับทุกคน ทุกคนผมจะฆ่ามัน ผมจะฆ่ามัน ผมจะฆ่ามันเย็ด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 อุ้ยเย็ดอู้ต้องจัดการตัวเล็กก่อน ไม่งั้นเราจะตาย จัดการตัวเล็กไป ผมจะไปทำลายปอบ ตู้ตาย ทุกคนผมตายอีกแล้ว ถ้ามันมีลูกน้องมันด้วยผมจะจัดการไม่ได้ ต้องจัดการลูกน้องมันก่อน เออ มันก็รู้ใช่ไหมผมต้องจัดการลูกน้องมันก่อนนะ ดู นี่ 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 ตาย ไอตัว แดงมันแพ้แน่
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
โอเคเอฟเฟกพร้อม ไปจัดการมัน <laughs> เดี๋ยวอีกหน่อยผมก็จะอัปเกรดบ้านแล้ว